เอา หัวรถเกี่ยวเหยียบไว้ครึ่งตัวแล้วครับ อืม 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 จับเลยเจออีกแล้วครับดูครับ มาโอ้โหสองตัว
เขาไปหมดแล้ว
อ๋อได้ได้ลากไปเกียร์หกล้อ
ได้ เกือบเก้าเกียนนะ
อู้เก้า
เกือบเก้าไม่ถึงเนี่ย
สิบสิบเอ็ดสิบสองเขาก็ได้สิบสามเกียร์นะเด็
ไม่ถึงเกียร์เกือบ
เกือบสิบสามสิบสองปลายๆเพราะไอ้โจไม่ได้สามเกียร์เจ็ดสิบแล้วล่ะ
เออ เออ
อืมราคาเพิ่มมั้ย
ได้ร้อยแปดสิบ
เพิ่มมาหน่อย ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกคนก่อนเลยสูตรจะไม่ได้ทำเลยยังไม่รู้ว่าจะสั่งแบบคันแม่แก่หรือจะทำเองเพราะเลทเหลือ ดูก่อน แต่อยากได้แบบคันแม่แก่จะได้เหมือนเหมือนกันตอนนี้ไปลองโซ่ครับ สิบสี่ไร่ครับแปลงนี้เขาว่าโลมหน่อย เละๆเป็นข้าวนาดำเดี๋ยวให้พี่นาฏไปช่วยลากแต่จ่อยไปแทน ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันหน้างานเลยครับสูตรด้วนๆก็แปลกๆไงไม่รู้ <laughs> โซ่โซ่ของกระทิงนะครับมีพี่พี่เขาถามผมว่าซื้อมาจากไหนผมซื้อโรงงานเขาลดราคา เขามีโปรอยู่ก็เลยไปซื้อมาสองคู่ roller สิบลูก แต่ roller มาซื้อข้างนอกถูกหน่อยก็ใช้ลูกละพันกว่าบาทพันสี่พันห้าเงี้ย ใช้ได้เหมือนกัน คุ้มอยู่ อันนี้ก็โซ่ใหม่ไปแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่ของกระทิง เกาหลีอ่ะยี่ห้ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ นี่ครับเดินทางมาถึงทางเข้านาแล้วนะครับ ไม่ใช่งานนี้นะอันนี้เบอร์ยี่สิบครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบใหญ่ๆ นะครับแต่ต้องเดินเข้าไปทาง แคบครับป่าเป็นป่าทั้งนั้นเลย อุ้ยยิงท่อ ของใหม่ลั่นดีจังเลยครับ นี่ครับเป็นข้าวหอมนะครับ แต่ไม่รู้เบอร์อะไรเขาดำเบอร์ยี่สิบแต่เจ้าของบอกว่าก็ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เบอร์ยี่สิบไม่ใช่อย่างนี้ ดูครับ อื้อหือรวง ถ้าใครจำได้ครับแปลงนี้ที่เด้งเยอะๆครับที่เคยล้มอ่ะเนี่ยฮะเนี่ยตรงเนี้ยน่าจำกันได้นะครับเนี่ย เพราะเขาดำแล้วเลยได้กินเห็นไหมถ้าอยากจะทำไม่ได้ล่ออีเด้งอ่ะจะมีขึ้นบ้างแต่ก็ยังได้ข้าว เนี่ยข้าวมันพอสู้ได้ครับ ก็ติดเขียวหน่อยก็เกี่ยวเลยครับเพราะนาแปลงนี้โลมเละเนี่ยฮะ เอาไว้ไม่ได้ครับวันนี้ ไปลงแล้วฮะ รวงครับมีแต่รวงโคตรดีเลยข้าว แปลงนี้สิบสองหรือสิบสี่นี่แหละจำไม่ได้ครับ อืม อันนี้เขาบอกว่าอันนี้รถดำเอามาดำให้ใหม่กล้าไม่พอหรืออะไรนี่แหละเขามาเสริม พวกข้าวอะไรไม่รู้แต่ผมดูลักษณะเหมือนไก่ทองคำที่ผมเคยเกี่ยวมา เนี่ยดูเม็ดเขาดิเนี่ยดีนะเนี่ยถ้าแบบนี้ระดับเกินนานะเนี่ยแปลงเนี้ยกระทงนี้นะ แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นน่าจะเป็นเบอร์ห้าเพราะเขาสั่งเบอร์ยี่สิบแต่มันไม่ใช่แต่ก็เป็นข้าวหอมพวงนี่แหละครับจัดมินพวกอะไรนี่แหละเนี่ย เม็ดเขาจะไม่ยัดเหมือนเบอร์ยี่สิบเห็นไหม ยังดีครับยังมีน้ำยังมีปูให้จับไปเนี่ยโอ้โหแต่ข้าวดีจริงๆดีจัด ยอด ก็ถือว่าเบาโลมไปเยอะ เละๆครับมีน้ำ เนี่ย ชุดก่อนลงกว่านี้ฮะ น่ามีปูนาเนาะไม่มีเลย มีจับให้แม่แล้วหน่อย ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่บนรถกันนะครับวันนี้แดดดีมากเลยฮะ อืม ช่วยแรงใจทนาให้จบจบ นาก็บอกงูเห่าชุมมากเลยที่เนี่ย มองไม่เห็นโซ่เลย <laughs> เละหมดเลย อ้าวเนี่ยดีแลดูแจ่มดูแก่ง ไหลดีจังเลยครับ เบาโหลไม่แน่นอนเลย
เละมันเละ
เละๆ
มันไม่เละนะ มันไม่ไหวอะ
เจ้าของบอกว่าต้องเกี่ยวครับติดเกี่ยวต้องเอาเนี่ยล้มแล้วจะแช่น้ำแบบนี้ครับ อันนู้นก็จะโผล่แล้วครับ โผล่มาที่ เหมือนอีอันเนี้ย เหมือนไก่ทองคำเนาะ
นะ
เหมือนของครูมาโนด แต่รู้ละเขาว่าเป็นเบอร์ห้า เอาโอเล่รุด เลย อืม โอ้เทไปแล้วอุ้มอุ้มแรกครับ
ไปไหนก็จะทำงานอุ้มเดียวไงเนี่ย
ทำไม แรงดีเอาแรงมาจากไหนข้างหนาฮะ
ฮะ กินช้างดิ
นี่
โอ้โห
จ้ะ โอ้ยถอนงอเลยอ่ะ
ตอกงอเลย
อ่ะ ดีโอ้โหมึงก็เอาทางงอมามั่งดิ มึงก็เอาทางนี้ทาง
เดี๋ยวนี้อุ้มสองเลยครับ ผมมาแก้โอ้โห อันนี้เราให้รถที่นั่นมาช่วยลากกลัวไม่หมดเที่ยวเดียวเพราะสิบสี่ไร่มั้ง ข้าวเขาก็ดีเหมือนกัน อันนี้เราก็ให้เขาใส่ก่อนเลยครับ สามมาช่วยเราก็อัดให้เต็มที่ไปเลย ตามธรรมชาตินะหากินต้องให้รถเล็กเขาเต็มไปก่อนนะครับเรารถใหญ่ เราวิ่งด้วยกันก็คือเขาซอยได้เท่าไหร่ก็ให้เขาซอยไป เรายืนรออย่างเดียว เราเที่ยวเดียวเราก็คุ้มแล้ว
ไปแล้วทางนู้น
ข้าวเขาไม่ค่อยแข็งนะเลย
ฮะ
เขาบอกว่าเขาบ้ายูเรีย
อ่าก็ที่โหลที่ใบเดียว
เจ๊งเนาะ ใส่ปุ๋ยสูตรเอาพวกสิบหกยี่สิบ สิบห้าสิบห้าหรือ ตัวกลางสูงสูง
มีลูก มีลูกมาไม่ใช้บายอยู่เดียวก็
ฮะ
ว่า
เออไปเลย
กลับมาแล้ว ให้คันนี้ลากบ้างฮะให้คันนี้ลากบ้าง เอาหัวมาให้ อ๋อ
ไป เต็มที่
หมดเดี๋ยวโทรหา
เออครับอุ้มสาม โอเทนะครับเราเกี่ยวอุ้มสี่ อ้าวล้มซะเยอะเลยนะเนี่ย ไหลไม่ดีนะครับ ในตระกูลข้าวหอมอะไรก็สู้เบอร์ยี่สิบไม่ได้ครับ ที่ผมเกี่ยวมา น้ำหนักไม่ค่อยดีด้วย ไหลอย่างนี้ถือว่า ไม่ไม่แจ๋ว แต่ฟางเนี่ยอันดับหนึ่งครับหนาบึก ของผมที่ทำไว้ก็กลัวจะแหมกลัวเขาปลูกผิดจังเลยนะครับปลูกผิดเสียใจแย่เลยที่ทำไว้อะที่ว่าเบอร์ยี่สิบนาดำของผมอะ เราไม่ได้ซื้อจากในนาเลยเราซื้อข้าวถุงมานี่เขาก็ซื้อข้าวถุงมานะครับเนี่ย สั่งเบอร์ยี่สิบ แต่ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบ เนี่ยปล่อยจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วทำไปแล้วอ่ะ โซ่เบอร์ยี่สิบไม่ได้นะ
แต่ไม่
ไม่ได้ ถ้าต้นอย่างนี้นะถ้าเบอร์ยี่สิบต้นอย่างนี้นะฝักกันเนาะ
โอ้ไหลท่อแตกอะ
เออ
ข้าวดีนะแต่มันไม่ใช่
เออข้าวดีแต่มันไม่ใช่เม็ดไม่ยัด
ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบอะ น่าจะเป็นไอ้เบอร์แปดอะ
เบอร์แปดเบอร์ห้าอะไรอะเหรอ
ที่ตาโลทำอะ
เออ เดี๋ยวครับตัวฝัก
ข้างโค้งข้าง
นี่เราเกี่ยวมาพักใหญ่แล้วเนี่ยเนาะ
อ่าระดับนี้เราเกียนกว่า
อืม
แต่มันไม่ใช่ซะแล้วอ่ะ
เหมือนของตะเวกอะเนาะ ตะเวกดูระดับแบบ
เยอะ
เบือกอะเนาะ
กะกะตันกว่าแท้ที่ไหนได้ล่วง
ล่วง สิบไร่ได้แปดเกียนแต่เราไม่ได้ไปเกี่ยว
อะไรอะ
ครั้งนี้เขาเปลี่ยน
ไรไรแล้วแปดไรไรแล้วแปดสิบเองนะ
ให้ เจ้าเกี่ยว ถึงไม่น่านะคือแบบใครเห็นก็โอ้โหจุกปากเลยอะข้าวแต่ไม่ได้อะ
เนี่ยข้าวระดับเนี้ยเนี่ย
ไม่ได้ความแก่
น่า
ที่รีบเยอะ
น่าจะได้รายละเอียด
แต่เจ้าของบอกเดี๋ยวเอาใหม่ เขาบอกเขาของกล้าแก่งครับครั้งนี้ซื้อพันธุ์ดีๆเลยเขาว่างั้น เอา ไม่มีใครยอมใครเอ้า ดูคันนู้นก็ไหลกระปิ๊กกระปิ๊ก ค่อย ฮะ โอ้ยตัวมันเล่าอะไรเร็วๆ ตัวใหญ่เลย หมาอยู่ไหนเอ้า แล้วมันว่ายน้ำแล้วมันว่ายน้ำแล้วไป โดนโดนโดนเห็นลูกนี้ลูกนี้ไปลงไป ดักหน้ามัน อยู่ในกองฟางนี่ เร็ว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 เห็นอ่ะดูดูอ่ะไปลงไปได้เร็ว ไปลงไปเลยจัดการมันกินข้าวชาวนา ลุย ไป เฮ้ยเอาจริงเอาจริง เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ เราได้ล้อมไปหมดแล้ว เฮ้ยเราคือเอาปั๊บเออ แม่นเนาะ พอแกงพอแกง แม่
แล้วเปิดเลยแน่ย่า
รอเลยรอเลย โชว์ตัวเนี่ยดูดู
เอ้ย
เอาจับไปเรียกเอ้ยจับผ้าเออ พอได้พอได้ ไอ้เจอปลาช่อนอีกแล้วโอ้โหแม่บ้านยิ้มเลย
หอม หอมหอม
ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วข้าวอันนี้
ขา ไม่ใช่เล็ก
ไหนว่าหัวมันอะ
นะ โอ้
ปั๊บโอ้ เออ มาตูดแอนเลยเอาเอาลุ้นลุ้นเอาเอา อึ๊บ แม่โอ้โห พอต้มเลย อืมแม่ รวยเลยวันนี้ จับเลยเจอกันครับดูครับ มับโอ้โห สองตัว แม่เบรกแทบไม่ทัน โอ้ยเอาเอาเอา หมดแรงหมดแรง มาเหลือเครื่องเกี่ยวดีครับ ต่อไปครับเราจะเต็มอุ้มแล้วนะฮะ เราเกี่ยวเสร็จแล้ว ครับอันนี้อุ้มที่สี่ นี่รถไหล โอ้เกี่ยวอยู่อุ้มที่ห้าครับ ได้ประมาณครึ่งอุ้มแล้วผมเห็นเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเจ้าของนาเอาน้ำเข้านาน่าจะปั่นหมักฟางนะครับ กิรีบเยอะ อัดเกี่ยวข้าวรีบครับ ตอนนั้น โอ้เดินรถลงกันเนี่ย เดี๋ยวจะข้ามไปเกี่ยวอันนี้ครับอันที่ว่าเป็นไก่ทองคำนะใช่แน่นอนนะผมว่าเหมือนของคุณมาโนดเป๊ะเลย นี่ครับดีจังเลยเนี่ยเนี่ย รวงเป็นปั้นปั้นปั้นเลยแต่รวงสั้นแต่เม็ดยัด ทั้งมวยดีจังเลยครับ แต่ถ้าเอาพันนี้มาดำเสริมมาทั้งนานะ มันเกี่ยวเลยเนี่ย ก็ข้าวเหลืออยู่ก็ประมาณไร่สองไร่ได้ เนี่ยประมาณไร่กว่าเขาเกี่ยวไปมั่งแล้ว เดี๋ยวมาดูครับ จะได้ข้าวแล้วเท่าไหร่อันเนี้ย เราเพิ่งลงมาเกี่ยวเลยครับ นะดูรวงเขาดิ นะครับ เนี่ยน่าทำมาเนี่ยข้าวดีจังเลยเนี่ย นี่ครับยังเหลือเยอะนะครับนี่ผมได้มาเป็นเกียร์แล้วฮะ อ้เจองูงูเห่า เราจะไปดูตัวใหญ่ไหม โอ้นี่เรา หัวโดโดอยู่เนี่ย โอ้ โอ้พอได้อ่ะ เอา หัวรถเกี่ยวเหยียบไว้ครึ่งตัวแล้วครับ อืม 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 ยังไม่ตาย ตัดให้เละเลย ยังอีก ยังไม่ตายดี ถอยรถเด้อ เหยียบไว้ครึ่งตัวหัวโผล่มา
ทับหางอ่ะ
กระทับไว้อะมันอยู่ในดินนั่นแหละ เนี่ยหางปิ้วอยู่เนี่ย เออ ไว้ไม่ได้ครับ อันตราย แม่วันนี้รวยอยู่คนเดียวเนี่ยท็อปฟอร์ม นี่ครับจะเสร็จแล้วครับ อันนี้นะฮะอันนี้เป็นว่าเหมือนไก่ทองคำนะอืมเรื่องโอ้ครับ บอกแล้วข้าวเนี่ยดี มีตรงนี้ต้องข้าวดีข้าวเด้งหน่อย นี่ครับ ดีกว่าไอ้ข้าวของอันนั้นน่ะ ไหลดีกว่าเยอะเลยครับ โอเต็มแล้วคู่ที่ห้า โอ้โหพอได้ โอ้ย รอหนูอีกแล้ว โอ้วันนี้หมานน่ะ เอาอยู่คนเดียวอ่ะโอ้โห โอ้พอดีพอดีครับประมาณเกียร์ห้าสิบเดี๋ยวพอได้อ่ะ เอาอีกแก้วเอาอีกแก้ว เจออะไรอีก น่าจะเป็นปลาครับ อ่ะเดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวไปกันเลยโจ้เอาใบบินขายข้าวมาแล้วฮะเดี๋ยวรู้ว่าราคาเท่าไหร่ อ้าวขึ้นได้เปล่านะ โอ้ย เอ้ย อ่าลองโซ่ใหม่ครับ หนูท้องขาวหนูท้องขาว วิ่งมาตรงเนี้ย โอ้ เน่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 แล้ว น่าน่าน่าเอ้าเอ้าหมาน ปังโอ้โหหงายท้อง เห็นไม้แล้วนะหยองมาหากินหมาแล้ววันนี้ละเลย ครับเหลือแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ตีว่าสิบสองอุ้มเต็มเต็ม เฮ้ยไม่ใช่สิบสองอุ้มหกอุ้มเราล้าวสิบสองเกียน เอาเงี้ยเจออีกตัวน่ะในโป่งนั้นแหละ เสร็จแล้วอยู่แล้วในน้ำอ่ะ เนี่ยในพุ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละหนูท้องขาว ไปไหนแล้วล่ะ ไปงูแหละแถวนี้แหละแถวฟางแหละหาเถอะ อยู่ในนั้นแหละมันไปทางนู้น เอารถเกี่ยวใครไหมล่ะ เราเสร็จพอดี ดีครับจะได้ไม่วุ่นวายกัน ได้ตัวได้ตัว ว่าหมานอยู่คนเดียว นะครับเทข้าวก่อน หัวงู เออ
อ๋อมาให้กลาง
เฮ้ยอย่า ฉันแย่ง เข้าใจ เกลียดที่สุดเลยงูอ่ะ ขยงมัน
มาให้กลางยักษ์ เฮ้ยยา
อืม หมานอยู่คนเดียวอ่ะ ได้ราคาอะไร
เจ็ดพัน
เจ็ดพันติดเขียวอะ ราคาเจ็ดพัน
เจ็ดโลเก้า
ฮะ
เจ็ดพันเจ็ดเก้าแปดสิบอ่ะ
หกพันเก้าดิหกพัน
เก้าแปดสิบ
กับเจ็ดพัน อืมไม่นึกว่าจะไม่ขึ้น นี่ครับ รถเกี่ยวอยู่นู่นเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวนู่นน่าจะสักประมาณเกียร์นึงนั่นแหละ ได้ไปแล้วสามเกียร์เจ็ดสิบกว่าแล้วถือว่าน้ำหนักดีมาก เสร็จแล้วนะครับ สิบกว่าเกียน น่าอยู่ราวๆสิบสอง ปลายๆนั่นแหละครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอฟังเพราะเรามีใบบินอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวก็แปะไว้ที่ต้นคลิปเลย ว่าได้ราคาเท่าไหร่ โอ้เดี๋ยวจะมีน้ำมันขึ้นได้สบายอยู่แล้ว ทางขึ้น ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ตะลือเดินออกไปรอข้างนอกแล้วนะฮะทางดูเนี่ยป่าโอ้โห ลกบึด เอาปึ๊บ อ๋อยางยางยางยีซะก่อนยีซะก่อน เอายังไง เอ้า เออ เออ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยปิดจ็อบครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ